เรามาต่อในหน้าที่ 183 นะคะ อันนี้ก็ จะเป็นโจทย์การคูณกับการหารเหมือนเดิมค่ะ ข้อที่ 5 ค่ะ 9,820 หารด้วย 2 ในวงเล็บนะคะ แล้วก็ นอกวงเล็บก็คือคูณด้วย 8 ค่ะ เหมือนเดิมค่ะ เราก็จะหาผลลัพธ์ในวงเล็บก่อน นั่นก็คือ 9,820 หารด้วย 2 ค่ะ เริ่มจากนำ2ไปหาร 9 ก่อนนะคะ 2 อะไรที่ใกล้เคียง 9 มากที่สุดก็คือ 2 4 8 ค่ะ 9 ลบ 8 ก็เหลือ 1 ค่ะ 1 เจอ 8 กลายเป็น 18 นำ2หาร 18 ค่ะ ก็จะได้ 2 9 18 18 กับ 18 ลบกันเหลือ 0 ใช่ไหมคะ 0 เจอ 2 ก็กลายเป็น 2 ค่ะ นำ2ไปหาร 2 ได้ 1 ครั้งค่ะ ก็คือ 2 1 2 ค่ะ 2 ลบ 2 ก็เหลือ 0 ใช่ไหมคะ 0 กับ 0 เจอกันก็เป็น 0 เหมือนเดิมค่ะ 2 อะไรให้ได้ 0 ก็คือ 0 ค่ะ ได้คำตอบในวงเล็บก็คือ 4,910 นั่นเอง แต่เนื่องจากวงเล็บนะคะ เป็นตำแหน่งที่อยู่ข้างหน้าก็คือเป็นตัวตั้งค่ะ เราก็จะเขียน 4,910 เนี่ยในตำแหน่งของตัวตั้งค่ะ แล้วก็จากนั้นเราก็จะคูณกับ 8 นะคะ เริ่มจากนำ8คูณ0ค่ะ 8คูณ0ได้ 0 8คูณ1ได้ 8 8คูณ9ได้ 72 ใส่ 2 ทด 7 8คูณ4ได้ 32 32 บวก 7 เป็น 39 ค่ะ คำตอบของข้อที่ 5 ก็คือ 39,280 ค่ะ ต่อมาข้อที่ 6 ค่ะ 63 คูณด้วยในวงเล็บ 608 หารด้วย 8 ค่ะ อันนี้เราก็จะทำในวงเล็บก่อนเหมือนเดิมค่ะ โดยการนำ8ไปหาร 6 ซึ่งไม่สามารถหารได้ก็ใส่ 0 ค่ะ จากนั้นเราก็นำ8ไปหาร 60 8 อะไรให้ได้ 60 ก็คือ 8 7 56 ค่ะ 60 ลบ 56 เหลือ 4 ค่ะ 4 เจอ 8 กลายเป็น 48 นำ8ไปหาร 48 ค่ะ ก็จะได้ 8 6 48 คำตอบของในวงเล็บก็คือ 76 ค่ะ แต่เนื่องจากวงเล็บนี้อยู่ในตำแหน่งของตัวคูณนะคะ เราก็จะนำ 76 ไปเขียนในตำแหน่งของตัวคูณค่ะ แล้วเราก็ทำการคูณค่ะ โดย ใช้หลักหน่วยของตัวคูณคูณกับตัวตั้งก่อนค่ะ 6คูณ3ได้18ใส่8ทด1ค่ะ6คูณ6ได้36บวกทด1เป็น37ค่ะ ต่อมาเป็นตัวคูณในหลัก10ค่ะก็คือเลข7 7 3 21ใส่1ทด2ค่ะ7 6 42บวก2เป็น44ค่ะ หลักหน่วยตรงนี้เราก็จะใส่0นะคะ จากนั้นเราทำการนำคำตอบ2บรรทัดนี้มาบวกกันค่ะ8บวก0ได้8 7บวก1ได้8 3บวก4ได้7 4ไม่มีตัวบวกก็ดึงลงมาค่ะ คำตอบของข้อนี้คือ 4,788 ต่อมาเราก็จะมาดูกันในข้อที่7นะคะ32คูณ14 15อันนี้ในวงเล็บนะคะแล้วก็หารด้วย5เราจะทำในวงเล็บก่อนก็คือ32คูณ45ค่ะ โดยเริ่มจากนำตัวคูณที่อยู่ในหลักหน่วยคูณตัวตั้งก่อนค่ะ5คูณ2ได้10ใส่0ทด1 5คูณ3ได้15บวกทด1เป็น16นะคะ จากนั้นเราก็จะนำตัวคูณ ในหลัก10ไปคูณกับตัวตั้งค่ะ4 2 8 4 3 12หลักหน่วยตรงนี้เราใส่0ค่ะ จากนั้นก็นำคำตอบ2บรรทัดนี้มาบวกกันนะคะ0บวก0ได้0 6บวก8ได้14ใส่4ทด1 2บวก1เป็น3บวกทดอีก1เป็น4 1ตรงนี้ไม่มีตัวบวกเราดึงลงมาค่ะ ได้คำตอบคือ 1,440 แต่ว่า 1,440 เนี่ยอยู่ในตำแหน่งของตัวตั้งค่ะเราก็จะนำมันมาเขียนในตำแหน่งของตัวตั้งนะคะ เราก็จะนำ 1,440 เนี่ยมาหารด้วย 5 อีกครั้งหนึ่งนะคะ 5 หาร 1 ไม่ได้ใส่ 0 นำ 5 ไปหาร 14 5 อะไรใกล้เคียง 14 มากที่สุดก็คือ 5 2 10 14 ลบ 10 เหลือ 4 ค่ะ 4 เจอ 4 กลายเป็น 44 5 อะไรใกล้เคียง 44 มากที่สุดก็คือ 5 8 40 44 ลบ 40 เหลือ 4 ค่ะ 4 เจอ 0 กลายเป็น 40 นำ 5 ไปหาร 40 ค่ะ 4 อะไร 5 อะไรให้ได้ 40 ก็คือ 5 8 40 ค่ะ เพราะฉะนั้นข้อนี้จะได้คำตอบคือ 288 ค่ะ ต่อมามาดูกันในข้อที่ 8 ค่ะ 1,872 หารด้วยในวงเล็บ4คูณ2อันนี้4คูณ2ก็ได้ 8 นะคะ อันนี้ก็จะง่ายนิดนึงเนาะ ทีนี้เนื่องจากตำแหน่งของวงเล็บเนี่ยอยู่ในตำแหน่งของตัวหารนะคะ ก็ จะได้ 1,872 เนี่ยหารด้วย 8 ค่ะ จากนั้นเราก็จะเริ่มทำการหารกันค่ะ 8 อะไรให้ได้ 1 ไม่มีใส่ 0 8 อะไรให้ได้ 18 ก็มีตัวใกล้เคียงก็คือ 8 2 16 18 ลบ 16 เหลือ 2 ค่ะ 2 เจอ 7 กลายเป็น 27 8 อะไรใกล้เคียง 27 มากที่สุดก็คือ 8 3 24 ค่ะ 27 ลบ 24 เหลือ 3 ค่ะ 3 เจอ 2 กลายเป็น 32 นำ 8 ไปหาร 32 ค่ะ 8 อะไรให้ได้ 32 ก็คือ 8 4 32 เราก็จะได้คำตอบของข้อนี้คือ 234 ค่ะ เสร็จแล้วในหน้าที่ 183 ค่ะ เดี๋ยวไปรับชมแบบฝึกหัดถัดไปในวิดีโอถัดไปค่ะ